พูดเรื่องนี้แล้วกลับมาเรื่องการปราบปรามยาเสพติด นะครับการปราบปรามยาเสพติดนะครับ ท่านรองนายกภูมิธรรม เรียก ฝ่ายปกครอง ตำรวจ มากำชับสั่งการ พร้อมกับ มีบทลงโทษ ว่าดำเนินการไม่ได้ จะทำการย้ายทันทีนะครับ ผมว่า สถานการณ์จะดีขึ้นนะ คือท่านรองนายกภูมิธรรมเดินมาถูกทางแล้ว นะครับต้องเรียก ฝ่ายปกครอง ซึ่งท่านเป็นมท.1เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยอยู่ในอำนาจท่านอยู่แล้วนะครับ 2เรียกตำรวจท่านเป็นรองนายกรักษาการนายกเป็นประธานกตล.แต่งตั้งโยกย้ายตำรวจได้อยู่แล้วนะครับ แล้วไอ้ตำรวจที่อยู่จังหวัดเนี่ย ผู้การจังหวัดเนี่ย มันกลัวโดนย้ายครับ มันกลัวโดนย้ายผู้ว่าก็กลัวโดนย้ายมาเป็นผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทย ผู้การก็กลัวโดนย้ายมาเป็นผู้การประจำ หรือผู้การฝ่ายอำนวยการ ผมว่ามันทำเต็มที่ ไอ้พวกผู้กำกับก็กลัวโดนย้ายมาเป็นผู้กำกับงานสอบสวนหรือผู้กำกับอำนวยการ ผมว่า พวกข้าราชการทำเต็มที่ นะครับ มันก็จะดีขึ้น แต่ผมฝากท่านภูมิธรรมอีกเรื่องหนึ่ง นะครับ ยังไม่ได้ทำ คือเอาไอ้พวกบ้ายาอาละวาดถืออาวุธมาทำร้ายพ่อแม่พี่น้องครอบครัวชาวบ้าน จนมีการบาดเจ็บล้มตายเป็นรายวันเนี่ย ท่านเอาเก็บเลยได้ไหมครับ ให้รัฐมนตรีสมศักดิ์เนี่ยออกโครงการบำบัดพิเศษ ขึ้นมา เป็นโครงการบำบัดพิเศษ พูดให้เพราะๆหน่อย ชี้แจงประชาชนได้ว่าเป็นโครงการบำบัดพิเศษ คือเอาแม่นไปเก็บตัว2 ปีเลยครับ เอาไปอยู่จุดไหนก็ได้ นะครับอย่าเอาเข้าในเรือนจำของกรมราชทัณฑ์เพราะว่ามันจะแออัดนะครับกรมราชทัณฑ์แม่งก็รับไม่ไหวนะครับจำนวนนักโทษมันเกินแล้วนะครับ อันนี้ท่านเก็บก่อนเลยไอ้ตัวแสบๆเนี่ยมีประมาณ 2,700 กว่าคนเนี่ยทั่วประเทศเก็บไปเลยครับ2 ปีนะครับ2 ปี ไม่ต้องเอาไปค่ายทหารครับไม่ต้องเอาไปค่ายทหารครับ ผมว่าต้องเป็นพื้นที่ผมยก พื้นที่เกาะตะลุเตาให้ไง ไม่ต้องมีรั้วรอบขอบชิดครับมันไม่หนีไปไหนแล้วครับหนีไปมึงก็ว่ายน้ำทะเลก็แล้วกัน ให้มันไปอดยาเองในนั้นนะครับ ครับ ผมพูดไม่ใช่เพ้อเจ้อนะครับ เพียงท่านทำหนังสือไปถึงรัฐมนตรีเฉลิมชัยขอใช้พื้นที่ของอุทยานแห่งชาติเกาะตะลุเตาเป็นสถานที่บำบัดพิเศษนะครับ ไม่ใช่สถานที่ควบคุมนะครับถ้าเป็นเรือนจำนี่ต้อง ประสานกระทรวงยุติธรรมรัฐมนตรีทวีต้องประสานไปด้วยนะครับลองคุยกันครับ แต่ว่าเอาพวกนี้ไป ให้เราเนี่ยนอนตาหลับหน่อยไม่เจอไอ้พวกบ้ายาอาละวาดพวกนี้นะครับ 2ไอ้โครงการนี้นะครับถ้าจะให้เข้มงวดขึ้นที่รองภูมิธรรมเรียกฝ่ายปกครองตำรวจมาดำเนินการเน้นย้ำพร้อมทั้งขู่ด้วยว่าผมย้ายนะ ผมว่าได้ผลครับ 2ต้องยกเลิกประกาศที่ว่าของกระทรวงสาธารณสุขที่ท่านรัฐมนตรีสมศักดิ์ออกมานะครับว่า มียาบ้าไว้ในครอบครอง1เม็ดให้ถือว่าเป็นผู้เสพเนี่ย ไอ้ตรงนี้ยกเลิกไปเลยครับ ออกเป็นประกาศมาว่าถ้าใครเสพยา ต้องการบำบัด ให้สมัครใจส่งรายชื่อมานะครับและเราเอาเข้าบำบัดจะไปบำบัดที่ไหนก็แล้วแต่ท่าน จะในค่ายทหารหรือที่ศูนย์อะไรอย่างไงแล้วแต่ท่านนะครับ แต่ต้องเลิกประกาศกฎกระทรวงตรงนี้ก่อน เพื่อที่จะไว้ขู่ไอ้พวกเด็กเสพไง ว่าถ้ากูตรวจปัสสาวะเจอมึงยังเสพนะกูจะเอาไปสถานที่บำบัดพิเศษเลยนะ ไม่นั้นแม่งก็เสพที่บ้าน5 เม็ด แล้วมันก็ติดตัวสำรองไปอีกเม็ดหนึ่งพอถูกจับมันก็บอกเอาไปบำบัด ตำรวจมันเบื่อหน่าย หมอเบื่อหน่าย จับได้ก็ไม่ดำเนินคดี ชาวบ้านแจ้งมาว่านี่มันเสพยาเมายาบ้าตำรวจไปถึงไปจับ จับเสร็จมันเจอในตัวมันเม็ดนึง ก็ไปส่งให้หมอหมอให้กินยามันก็ขว้างยาหมอทิ้ง มันก็ไม่จบสักทีนึงนะฮะ ถ้าจะเอาให้จบโอ้ยอี5 เม็ดนั่นยิ่งหนักเลยครับท่านสมัยรัฐมนตรีคนเก่าเนี่ย บอกมี5 เม็ดถือเป็นผู้เสพเนี่ยนะครับ พอผมออกมาวิพากษ์วิจารณ์ก็ มีการต่อว่าผมว่า ไม่รู้จริงสมัยก่อน15 เม็ด สมัยก่อน15 เม็ดสมัยพลเอกประยุทธ์ มันไม่ใช่ เขาไม่ได้สันนิษฐานเป็นผู้เสพครับ คือเมื่อก่อนมียาบ้าไว้ในครอบครองเม็ด2 เม็ดนะครับถ้าไม่มีพฤติการจำหน่ายเนี่ยเขาก็มาตั้งเกณฑ์กันว่าจะเอากี่เม็ด ที่ว่าถือว่าปริมาณมากมีไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่าย โดยเอายาไปบดดูสารบริสุทธิ์นะครับ เขาก็คำนวณว่าประมาณ15 เม็ด แล้วท่านไปจับมาอย่างไงไม่รู้ว่าแม่นมี5 เม็ดให้ถือเป็นผู้ <coughs> ถือเป็นผู้เสพ ลองไปคลุกคลีกับเด็กๆชั้นล่างที่มันปฏิบัติบ้างสิ ไปนั่งโรงพักก็ได้เดี๋ยวเขาก็แจ้งมาคนบ้า เมายาบ้าอาละวาดไปจับมาจะดำเนินคดีก็ไม่ได้ ต้องเอาไปส่งหมอหมอก็ เอาเวรกรรมมาให้กูอีกแล้วไอ้ห่า ตัวหมอจะเอาตัวไม่รอดอยู่แล้วมันไปอาละวาดที่โรงพยาบาลอีกตำรวจก็ต้องกลับไปจับรายใหม่อีก นะครับ แล้วท่านภูมิธรรมครับ ประสานท่านทวีสอดส่องครับ เอาผู้ค้ายาเสพติดรายใหญ่ และเป็นผู้กระทำผิดซ้ำและศาลฎีกาพิพากษาประหารชีวิตนะฮะ ออกมาประหารชีวิตสัก5 รายครับ อธิบดีกรมราชทัณฑ์ครับ เหมือนสมัยท่าน พันเอกนรัตน์เป็น อธิบดีกรมราชทัณฑ์เอามาประหารชีวิต2 รายนะครับ ลาวผู้ค้ายาเสพติดรายใหญ่นะครับ ออกมาประหารชีวิตครับเรียงไปรายที่1ที่2ที่3เรียงไปเรื่อยครับค้ายาเสพติดประหารชีวิตไปเรื่อยเพราะศาลฎีกาพิพากษาประหารชีวิต มันทูลเกล้าถวายฎีกาไปแล้ว นะครับก็ไม่ตกลงมานะครับก็ถือว่าจบแล้ว <coughs> จะไปขังให้เปลืองข้าวสุกทำไมอ่ะในเมื่อเราจะปราบยาเสพติด อย่างเข้มงวดกวดขันเฉียบขาดไอ้พวกค้ารายใหญ่เนี่ยครับ เอาออกมาประหารเลยครับ นะครับไม่ต้องเอามาประหารทั้ง 200-300 คนครับ ทยอยเรียงมาเดือนละสักคนก็ได้ครับ และในการจับกุม ก็ต้องมีมาตรการที่เฉียบขาด แต่ละกองบัญชาการต้องมีชุดปฏิบัติการที่เฉียบขาด พูดอย่างนี้เข้าใจนะฮะ กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดก็ต้องมีชุดปฏิบัติการ ทำงานอย่างน้อย4ชุด ต้องตั้งมา4ชุดกองบัญชาการต่างๆก็ต้องมีชุดปฏิบัติการอย่างน้อยกองบัญชาการละ2ชุด นะครับ เพื่อจะไปเสริมให้พวกโรงพัก และจังหวัดนะครับประกอบทีมครับ ไม่ใช่ไป ฆ่าตัดตอนนะ แต่ใช้มาตรการเฉียบขาดในคำการจับกลุ่ม ไอ้พวกนี้มีอาวุธอยู่แล้วครับพวกค้ายาเสพติดครับ นะครับ เป็นแนวทางเดียวกันครับ ถ้าอย่างเงี้ยจะเบาทหารทำดีอยู่แล้ว กองกำลัง ผาเมืองที่ภาคเหนือ เขาวิสามันไปตั้งตก30ศพแล้ว นะครับ ทหารก็ต้องคุยกับตำรวจนะครับว่าในการปะทะ นะครับ ในการ ท่านอย่าไป ถามตำรวจบ้างนะครับเพราะตำรวจมันต้องเป็นคนทำสำนวนไงเวลาปะทะนะครับ มันต้องไปขึ้นศาลนะครับท่านต้องเป็นผู้ต้องหาก่อนในการวิสามัญเนี่ยนะครับ เพราะนั้นก็ ถามตำรวจนะครับถามตำรวจนิดหนึ่งว่าวิธีการจะดำเนินการอย่างไรนะครับมา มันเป็นเทคนิคครับมันเป็นเทคนิคนะครับมา เดี๋ยวเรื่องพระผมพูดเป็นตอนที่3ก็แล้วกันนะครับ ใช่ฮะอย่างที่น้องบอกแหละคนจับมันก็เบื่อตำรวจมันเบื่อเดี๋ยวนี้มันไม่อยากไปจับแล้วครับยาเสพติดอะ ไปจับคนเมายาบ้า จับเสร็จแม่งก็ต้องไปส่งหมอ ส่งหมอเสร็จให้ตำรวจกลับ ไอ้นี่กลับมาอีกแล้วพรุ่งนี้ก็แจ้งอีกแล้ว นะครับบางโรงพัก มันเบื่อครับ จับแล้วมันหายสาบสูญไปเอาไปส่งบำบัดพิเศษไปปีหนึ่ง ตรวจปัสสาวะเจอก็ปีหนึ่งแต่ว่าไม่ได้เอามันไปขังเปลืองเข้าสุขหลวงเฉยๆนะ ไม่ได้ไปเปลืองเข้าสุขหลวงเฉยๆนะต้องให้แม่นมาทำงานครับ บำบัดพิเศษอยู่ในโครงการบำบัดพิเศษเช้ามาก็เอามาลอกท่อทำงานเอามากวาดถนนถางหญ้าริมถนนทั่วประเทศมันมีกี่แสนกิโลล่ะ นะครับ ลองคิดเถอะครับมาเนี่ยผมไม่ได้มีอำนาจวาสนาจะไปแนะนำท่านได้ครับก็แนะนำผ่านช่องทางนี้ก็แล้วกันนะครับเอาอย่างนั้นนะครับ